สวัสดีครับทุกคนในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมไดโนบาสเกตเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้นะมันก็จะมาเล่นต่อกันเลยนะ ผมก็ไปเล่นหลังไมค์มาแล้ว ซึ่งผมได้หินยักษ์มาด้วยหินมันใหญ่มากๆเลย ไอเนี่ย ไม่เลย เนี่ย โอ้ย หินยักษ์นะ ถ้าผมอยากไป แล้วเราไปด่านต่อไปกันเลยฮะไอตัว ขอนี่เลย ไป นี่แน่ แต่วันนี้ควรใช้เลยดีไหมเนี่ย อุ้ยตัวไฟ ตัวไฟเนี่ยใช้น้ำแข็งเลยดีไหมเนี่ย ใช้ลูกน้ำแข็งอ่ะ นี่ไง นี่ไงใช่จริงด้วย นี่เลย อือฮึ งูไดโนเนี่ยมาละ มาเร็วไอ้มาแล้วครับ ตัวนี้ ไปเลย นี่ เข้าไปละ แลมโบ้ครับท่านผู้ชม เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้เพชรเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย มีรูปน่าสงสัย ลองเข้าไปดู อะไรนี่ <coughs> ใช้แปดนะ ไป เลย ไม่ฮะ นี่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  เข้าไปแล้ว เอา โอเคชนะแล้ว เลเวล 4ต่อไปเป็นสายฝนแฮะ อ๋อ นี่ ไอเดียนเอาออกไปเลย ใช้ไม่ดีสักนิด ถูกเวลาไว้ก่อน ไป อ้าว เฉยเลย ดูโอ้โห ตายยากเลยนะ ดู ตายง่ายชะมัดเลย ตุ้ม ไปไปไป ไปแล้ว ตุ้ม ตึบ อ้าวตายเฉย นี่นะ มิสเตอร์ มิสเตอร์ โอเค เลือดฝนน้ำแข็งนะ เกรดเหรอ หนึ่งไอ อ๋อโอเค นี่ ตีแน่ ตีแน่ หน้าตา หน้าตาโปรมาก ไปต่อ โอ้ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ยาฮู ยังมีอีกหลายอย่าง ซิโกซอ ซิโกซอ ฟลุฟฟี่ฟลุฟฟี่ เรนโบว์พาวเวอร์เลิฟ พลังแห่งความ พลังสายรุ้งแห่งความรักเหรอ ไม่รู้อะ คือใช้อะไรได้ ไอ้น่ะ อิสตราช็อต ไปเลย อ๋อเนี่ย ไป ตึบ ตุ้ม ตึบ ตึบ อุ้ย ไม่รอด มาแล้ว ตูบตูบ ตึ๊บตึ๊บ T-Rex Oh my god อุ้ย T-Rex มา เยี่ยมเดี๋ยว T-Rex ทำอะไรได้ ปลายตัวนี้ออกไปยังไงเนี่ยอยากเห็นว่า T-Rex ทำอะไรได้ T-Rex ฆ่ามันงับโอ้งับเลย งับ งับอุ้ยงับ damage แรง ชอบชอบชอบอยากได้ T-Rex อ่ะ อุ้ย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  T-Rex โอ้โห ดีว่ะ ทีเล็กมาช่วย ทีเล็ก JR อุ้ย แค่3เอง ไม่ได้สู้ไม่ได้ พี่จ๋า พี่จ๋า ได้ทีเล็กตรงไหนวะ ทีเล็ก JR ทีเล็ก JR อยู่ไหนอะ ทีเล็ก JR นี่ไง ด่านที่69ได้ใช้ทีเล็ก JR ได้หลายด่านนะ แต่ว่าตัวละครไหนที่เราใช้ได้ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่ใช้ไม่กี่ด่าน นี่ไง นี่ใช้ไม่กี่ด่านหรอก เห็นดูที่มีชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไร มาดูกัน เนี่ย ไปโน ไปโนทอรัสนี่เอง ไป ถ้าซื้อตอนนี้เลยก็ต้องมีเพชรเลยดิ10เพชรเลย แล้วเพชรมันไม่ให้พวกมือใหม่ได้ดิ โอเค โอเค โอเคที่จะอ่านนี้ อย่างเดียวเลย โอ้ อย่างเงี้ยเนี่ย บุ้มบุ้ม บุ้ม ตึก เฮ้ย อะไรเรา ไม่รอด ปึ๊บ แต่เพิ่มนี่คิดว่าใช้อะไรโอ้โหเพชร อะไรอะไรก็มีแต่เพชรเพชรเพชร ไปนอน โอ้โห แล้วง่ายไปเนี่ย ไม่รู้ แต่ว่า ปิดจ็อบ ปิดจ็อบเสร็จแล้ว ไปต่อ วู้ฮู้ กูเป็นขั้นตอนเจ้าตัวเบา นี่ เกิดยากขึ้น ขโมยมา10เพชรแล้วมึงน่ะมึง10เพชรแล้วมึงขโมยมา ไอ้ยาอยากไปซื้อตีเล็กอ่ะ อยากเอาไปซื้อตีเล็ก เอาไปซื้อตีเล็ก ตีเล็ก เยี่ยม เดี๋ยวส่งเวลาให้ ก็มาดิครับ โอ้ยังอยู่เหรอ ยังอยู่เหรอ เบื่อ ไปซะแล้ว ยิงไป โอเค เอาอุ้ยได้นี่ โอเคครับ จังหวะนี้ร้อยมันออกมาหมดก็ได้ ไม่ดีกว่ายิงไปเลย ฟึบ ตูม ตึบ ตึบ เข้ามาดิครับผมจะรอ เอาตัวนี้ฮะ เดี๋ยวมันมาที่หน้าได้ กูได้เร็วๆหน่อยเซ่ ชนะแล้ว ยาฮู ไอเนี่ยคริสเตอร์ช็อต ทำไมได้ไม่รู้ ครับเดี๋ยวเล่นดูค่อยก่อนเล่นเกมนี้จบก่อน ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรวะเนี่ย ช็อต โอ้ 1,400เอา เย้ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยว ไปตัวโอเคเมื่อกี้ตัวนี้ตัวอะไร โหนี่สเตโกซอรัสนี่เองสเตโกซอรัส วิไข่รูปไข่ โอ้รอบนี้มีคนมาวางกับดัก เนี่ย ไม่ได้มีคนมาวางกับดักไข่เราด้วย อุ้ยเอาไงดีอะ รู้ไม่ใช่วะ ไม่ใช่โอเคไว้แค่นี้นะ